สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่น้องเจจะมาอัปเดตสวนทุเรียนแปลงที่สองให้เพื่อนๆดูค่ะ ว่าลูกเขาโตไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าแปลงนี้ก็ จะมีอยู่3รุ่นคือกันค่ะเพื่อนๆ แต่แม่น้องเจจะพาไปดูรุ่นแรกก่อน มาถึงแล้วอันนี้จะให้เพื่อนๆดูรุ่นแรกค่ะ ลูกก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูแล้วรุ่นแรก แล้วเดี๋ยวจะไปดูอีกรุ่นที่สองค่ะเพื่อนๆรุ่นที่สอง อันนี้จะเป็นรุ่นที่สองค่ะเพื่อนๆกำลังเท่า ไข่นกลุย เท่าไข่นกกระทาเลยรุ่นที่สอง ปีนี้เยอะกว่าปีกายค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นแปลงที่สองนะคะ กำลังเท่าไข่นกกระทา แปลงนี้ก็จะมีอยู่100 กว่าต้นค่ะ120ต้นค่ะแปลงนี้ มันไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวจะพาไปดู รุ่นที่สาม อันนี้คือรุ่นที่สามค่ะทุกคนยังเป็นหางแย้อยู่เลย รุ่นที่สามนี่ยังดีนะรุ่นที่สามนี่ยัง ไม่กี่ต้นเองค่ะรุ่นที่สาม แต่ส่วนมากจะเป็นรุ่นที่สองเยอะกว่าค่ะ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้พ่อน้องเจฉีดยาอยู่มุมนู้นค่ะ ฉีดยาอยู่ข้างนู้น อันนี้รุ่นสาม เป็นหางแย้อยู่เลย สำหรับวันนี้ก็แม่น้องเจก็ อัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่น้องเจจะไปลากสายให้พ่อน้องเจก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์และติดตามด้วยนะคะ